เลือกผู้รับเหมาอย่างไร เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการว่าจ้าง วันนี้ทนายวิศวะจะมีคำแนะนำให้นะครับ ในการว่าจ้างก่อสร้างนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานใหญ่ หรืองานต่อเติม ในการเลือกผู้รับเหมาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการว่าจ้างต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก และสิ่งก่อสร้างนั้นจะต้องอยู่กับท่านไปจนตลอด หากเลือกผู้รับเหมาผิดชีวิตท่านเปลี่ยนเลยนะครับ อาจจะต้องเจอปัญหาการถูกทิ้งงาน การเบิกเงินเกิน ก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน ต้องมาทุบรื้อแก้ไขอีกมากมาย รวมทั้งเสียเวลาและเสียโอกาสต่างๆ ฉะนั้นวิธีป้องกันปัญหาในระหว่างการก่อสร้าง การเลือกผู้รับเหมา เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลย ที่ท่านควรจะทำนะครับ ทีนี้มาดูว่าเลือกอย่างไร สั้นๆครับ แนะนำให้ท่านไปดูผลงานของผู้รับเหมารายนั้น อย่างน้อยหนึ่งงานหรือสองงาน รวมทั้งพูดคุยกับผู้ว่าจ้างงานนั้นด้วย จำเป็นนะครับ เพราะท่านจะได้รู้ว่าอุปนิสัยของผู้รับเหมารายที่ท่านกำลังจะว่าจ้างนั้นเป็นอย่างไร การเบิกเงินของผู้รับเหมาเป็นอย่างไร การทำงานของผู้รับเหมารายนั้นเป็นอย่างไร รวมทั้งทีมงาน ครบไหม เป็นมืออาชีพหรือไม่ ท่านจะสามารถสอบถามได้จากผู้ว่าจ้างรายเก่า เห็นไหมครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ ท่านจะได้มาประกอบในการตัดสินใจว่าจ้าง หากผู้ว่าจ้างรายเก่า แนะนำ ชื่นชม ท่านจะได้ว่าจ้างอย่างสบายใจ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เป็นเพียงการเลือกผู้รับเหมา ยังมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น ทนายวิศวะจะมาทำคลิปวิดีโอแนะนำในครั้งต่อไป หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ